วันนี้มาแกะกล่องนะตัวนี้ เป็นปืนยิงปลานะครับ ตัวเล็กๆมันก็ไม่เล็กเลยนะรางอลูมิเนียมนะครับตัวนี้ เดี๋ยวกล้องนิดนึง นะครับอยู่ในโกดังเลยนะครับรางอลูมิเนียม นี่ ใส่หนังยางนะครับ ตัวนี้ราคานะบอกไว้เลยนะหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับถูกมากนะครับ มียางมาให้นะ ยางมาให้สองเส้น ครับเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน มีลูกดอก ลูกดอกสามลูก นี่เป็นขาเหยียบมันนะครับ นะ <coughs> ก็ เริ่มต้นเลยนะครับ ไม่อยากจะลงทุนมากเอาตัวนี้เลย ใส่ยังไงยังไม่รู้เลยเนี่ย อันนี้เป็นหัวลูกดอกนะ นะ เข้ามาใหม่นะครับ นี่ ตัวนี้ก็ไม่ใช่สินค้า ใหม่นะ หมายถึงว่ามันขายมานานแล้วนะครับ แต่ว่านี่เพิ่งเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่หมดไป ราคาถูกนะครับ เน้นถูกนะ ตัวนี้ แล้วก็รางเนี่ย เป็นรางอลูนะครับเพราะฉะนั้นตรง เดี๋ยวมาดูกันนะครับตรงนี้ เป็นรางพิคาตินี่นะนี่ติด red dot ได้นะตรงนี้ เอา red dot ติดได้นะครับ อันนี้เป็น น่าจะเป็นที่เหยียบนะครับปึ๊บปึ๊บ ไม่รู้อยู่ท่าไหน นี่นะครับอยู่ท่านี้ รีวิวบ้านๆไปเลยนะครับ นี่เอาไปเหยียบขึ้นสาย สายก็ ใส่อย่างนี้ครับ สี่ แปดเส้นนะครับ คือสี่เส้นนะไปมาแปดรอบ ก็น่าจะพอสมควรนะถือว่า เดี๋ยวลองยิงให้ดู ราคาขนาดนี้โคตรคุ้มแล้ว มีรางสำหรับ ใส่รอกยิงปลาด้วยนะ อยู่ข้างล่างเดี๋ยวให้ดู นี่รีวิวกันง่ายๆนะ หยาบๆไปเลย นี่ ก็ ยกขึ้นนี่เอารอกใส่เข้าไปได้นะครับก็รูดยึดขารอก ทำให้ครบอ่ะ ลูก มีแถมหัวแบบ ธรรมดานะครับ มีเงี้ยงนะครับกับเงี้ยงใหญ่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวลองยิง หัวแบบเงี้ยงเล็กดูก่อนนะครับ เพราะว่าเงี้ยงใหญ่นี่ น่าจะ ลำบากนะครับยิงไปแล้วเดี๋ยวปักแล้วออกยาก ใส่ลูกนะครับ ปลอดภัยเพราะใส่เป็นรางด้านหน้านะครับ ปุ๊บ รางยึดอย่างนี้ ขออนุญาตนะ จะมองไม่เห็นนะครับ นี่ เป็นสายแล้วนะ มี safe ด้วยนะครับ on off ยิงเป็นไงเสียง ก็ยิงปลาก็คิดว่าใต้ตัวครับ อ่านี่กระแทกเข้าไปติดอยู่ตรงนี้นะนี่ก็จะไม่เข้าตัวปลาหรอกตรงปลาก็ไม่เข้าหรอกนี่ไว้ผูกเชือกนะ ก็ โอเคนะตัวนี้ หกร้อยเก้าสิบครับรวมตรง เก็บปลายทางด้วย นะขำๆยิงเล่นนะครับได้ตัวหากินข้างบ้าน